เหตุเกิดเพราะไอริสหิว
พลังแห่ง
เอาจริงงั้นบ่นแล้วข้าวมันจะไม่โผล่มานะ
ฉันก็สั่งโยเกิร์ต
โยเกิร์ตข้าวหอมมัน
อร่อยหรืออะไรแต่ไม่เอากินแล้วเดี๋ยวอ้วนไม่อยากอ้วนอ่ะจิน
อ๋อไม่ใช่แกอ้วนอยู่แล้วหยอกหยอก
จินบีบคอแกเว้ยพวกนี้ฉันเสียใจว่ะ dead inside มาก
นะบุลติ
เปล่านะ
ฉันอยากกินขนมปังแต่ฉันก็กลัวอ้วนเพราะฉะนั้นไม่
เอปัง
กินไปเหอะกินถ้าแกกลัวอ้วนแกออกกำลังกายสิวะถ้าแกไม่ออกกำลังกายแกจะมีสุขภาพที่ดีไหม
แกออกฉันก็ออกป่ะ
แลกแต้มไหมแลกแต้มไหม1,000 แต้ม1,000 แต้มต่อกระโดดตบ10 ครั้ง
โอ้ยกินแกทำเองเลย
เอาดิเอา
ไม่ไอพวกนี้อันตรายอ่ะ
แกก็ตั้งแต้มไว้สูงๆไงบ้าแกจะไม่ตั้งแต้มต่อ
ถือว่าไอ้นี่ไงทำให้สตรีมเมอร์แบบมีสุขภาพดีขึ้นไง
พวกแกเก็บแต้มไปนี่ก่อนเถอะเก็บแต้มไปรับวันปีใหม่ฉันก่อนเถอะไป
คุณโจโกเมียพิมพ์ว่า
เคยมีเพื่อนไหม
ผมทำให้คุณจินกระโดดตบได้200 ทีเอง200 ทีเลยนะคุณโจโกเมีย
ผมทำโอ้โหอย่าเลยดีกว่า200 ทีเปลี่ยนเป็น donate ได้ปะเป็น donate แบบว่า10 บาทต่อ1ทีอะไรเงี้ย
กระโดดตบประมาณ50อ่ะเอาดิ
2 บาทต่อ1ทีเหรออันตรายว่ะ
เจนทำไมยังไม่ยอมโดนตบสักทีฉันเอาสั่งไป500
กระโดดตบ50แกนี่ครึ่งนึงเลยนะเว้ย
500 แต้มเหรอกระโดดตบ10 รอบฉันกระโดดตบอยู่เนี่ยพวกแกเนี่ยแป๊บนึงฉันขอใส่กางเกงดีก่อนฉันใส่บ็อกเซอร์อยู่
โอ้โหพูดออกมาป้าเลยวะ
ก็แค่บ็อกเซอร์เองไม่เห็น
เตรียมโดนแบนนะถ้าเปิดกล้อง
เสียงโดนแบนน่ะนะ
ไม่ต้องเสี่ยงหรอกถ้าของไม่ใหญ่พอเขาไม่แบน
แต่เขาจะแบนไงเพราะมันใหญ่พอไง
ว้าวเอาแล้วเว้ย
ใหญ่พอจริงไม่ใช่เชื่อ
ทำไมคนแถวนี้มันเถื่อนจังเลยอ่ะ
อย่างนี้ต้องพิสูจน์นะต้องส่ง
คนแถวนี้มันเถื่อนนะช่วยด้วย
ไอ้พวกแย่ดิฮะแล้วฉันหากางเกงใส่กันสักครู่
ไม่เห็นขาไม่เห็นขาได้ไหมนะ
สอง
ไม่เห็นขาไม่เห็นขาจินแกเหมือนแกกระโดดโยงโยงอยู่เฉยปะ
7 8 9 10โอเคพอแล้ว
นี่เลยก็ความจริงของมันเว้ย
อร่อยสุด
จินแกกระโดดตบใหม่เลยเฮ้ยอีก2 ทีก็ได้ปะแก
เกมก็จะเล่น
เกมไม่ให้เล่นเว้ยฉันให้แกกระโดดตบฉันโอนให้30ก็ได้อะ
อะไรนะ30ใช่ไหมไอริส30กี่ที
ไม่คือครึ่งของ30คือ15เพราะฉะนั้นแกก็ต้องโดดกระโดดตบให้ครบ15เคปะดิวกัน
โอเค15ใช่ไหม15 ทีใช่ไหม15 ทีโอเค
15ฉันโอนให้30อ่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดโดดได้100ได้100โดด100 ครั้งได้100เนี่ยนะ
4 5 6 7 8 9 10
ถ้าโดดได้1,000 ครั้ง
น้อง stream delay อะ stream delay อะขอไม่
พอนะ
ถ้าโดดได้1,000 ครั้งนี่ได้1,000จากไอริสเลยนะจิน
แกอย่าพูดมั่วฉันเอาแค่นี้พอแล้ว